ผมทำนายดวงเป็นระยะระยะ แล้วก็บ่อย แล้วก็ทุกปีด้วย โดยเฉพาะทำนายดวงประเทศไทย เกี่ยวเรื่องของวิกฤตต่างๆ วิกฤตการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจ เช่นการเมืองก็คือการเปลี่ยนตัวนายก หรือการเลือกตั้งใครจะมาเป็นนายก ใครจะมาเป็น หรือว่า พรรคการเมืองไหน รัฐมนตรีจะถูกปลด หรือว่าจะได้ย้ายไปซบ หรือว่าการเปลี่ยน ค่ายของพรรคการเมืองชื่อจะเปลี่ยนใครบ้างอะไรเงี้ยผมได้ทำนายหมด แล้วก็ทำนายเกี่ยวเรื่องภัยพิบัติ ก่อนหน้านี้ก็ทำนายว่าจะเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่ ของแผ่นดินไหว แล้วก็บอกด้วยว่าที่ไหน ก็คือที่ผ่านมาก็คือที่พม่า แต่มันจะมีผลต่อตัวเรา แล้วผมทำนายไปแล้วว่าแผ่นดินไหวครั้งนั้นไม่ได้เกิดจาก แผ่นดินไหวในประเทศเรา แต่มีผลกระทบมาสู่เรา แล้วมันก็รุนแรง แล้วผมก็บอกมันถึงเวลาแล้ว อยากให้ทุกคนแบบตั้งตัวเตรียมตัว แล้วก็รู้ภัยล่วงหน้า การเตรียมตัวที่จะรู้ภัยล่วงหน้าแล้วเตรียมตั้งรับเนี่ย ผมว่ามีความสำคัญนะ อย่างน้อยมันก็ปลอดภัย อย่างน้อยมันก็ทำให้ เราไม่อยู่ตกที่นั่งลำบาก ตอนนั้นก็พูดแล้วก็แผ่นดินไหวเพียงแค่เนี้ยระยะไกลมากอยู่ที่ พม่าแล้ว ตึกถล่ม ตึกถล่มที่กรุงเทพมหานคร ตึกสตงที่เรารู้กัน แต่จริงๆแล้วหลายตึกที่ กรุงเทพมหานครก็ได้รับความเสียหายนะ ไม่ใช่น้อยนะ ได้รับความเสียหาย เพราะว่าเชียงใหม่ก็โดนหนักมาก นะครับ เชียงรายก็โดนหนักมาก แล้วไม่ได้ครั้งแรกครั้งเดียว ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ย คือการเตือนภัย ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราวิตกหรือหวาดกลัว บอกอะไรให้นะ แค่แมลงสาบกิ้งกือ ถ้าเรากลัวมัน ตัวมันเล็กนิดเดียวเราก็หวาดกลัวแล้ว หรือว่าตัวบุ้ง ตัวแมงมุม แมลงสาบ ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดคือ ถ้าเรารู้ เราก็เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา ถ้าเราใช้ประโยชน์มันได้สูงสุด ฉะนั้นเนี่ยการทำนายดวงก็เกิดขึ้นเป็นระยะ แล้วก็เกิดขึ้นหลายๆเรื่องแม้กระทั่งสะพานถล่ม แล้วก็บอกด้วยว่าถนนเส้นไหน แผ่นดินไหวที่ผ่านมา แม้กระทั่ง ที่ผมพูดไปว่า น้ำจะท่วมเนี่ยแม้กระทั่งที่เชียงใหม่ในเดือนที่ผ่านมา แล้วผมก็ทำนายไปแล้วก็เกิดขึ้น ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วผมบอกแล้วว่า มันจะเกิดความรุนแรงสามเท่าห้าเท่า เจ็ดเท่า กว่าที่เคยเป็น สิ่งหนึ่ง ทุกภัยพิบัติจะเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งก็คือ ที่ที่ไม่เคยเกิดจะเกิด ที่ที่เกิดจะหนักกว่าเดิม หนักคือสามเท่าห้าเท่าสิบเท่า หรือเจ็ดเท่าก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเคยมีคนตั้งคำถามแล้วก็ผมก็บอกไปเรื่องน้ำท่วมที่หาดใหญ่ ว่าปีนี้ ไม่รอด ไปดูคำทำนายเก่าได้ แล้วผมเป็นคนทำนายแบบไม่ใช่ให้ตื่นตระหนก ไม่ใช่เล่นเล่นกับข่าว เพราะว่าผมทำนายก่อน พอเวลาผมทำนายเนี่ยผมใช้สีหน้าแบบนี้แหละ บางคนอาจจะคิดว่า เมื่อไหร่กี่โมง บางครั้งเนี่ย คนที่เขาอยู่ในภัยพิบัติตกอยู่ใน ในวิกฤตตรงนั้นเนี่ย เขาไม่ได้สนุกนะ แต่คนที่พูดได้คือคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง ฉะนั้นก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดไปคือผมส่งสัญญาณส่งเรื่องราวว่าให้เราเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคนที่อยู่ที่นั่น ผมได้พูด ตั้งแต่ต้นปีพูดเป็นระยะเลยแล้วก็บอกด้วยว่าเดือนไหน โดยเฉพาะ มันจะเกิดเดือนพฤศจิกา ในปีนั้นก่อนหน้านั้น ปีห้าสาม ที่เขาบอกกันเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะ ยังมีชื่อผมอยู่เลยหมอแกนทำนายอยู่ที่ เขาเรียกว่า โฟกัสหนังสือพิมพ์เนาะท้องถิ่น ภาคใต้เนาะ หาดใหญ่โฟกัสเขาเรียกหาดใหญ่โฟกัส ถ้าคนไทยเรียกเนาะผมทำนายไว้ว่าอีกเจ็ดวันน้ำจะท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่ตอนนั้น แล้วก็ท่วม เพราะว่ามันมี มันมีสิ่งที่เป็นสิ่งรับรองความแม่นยำผมก็คือหนังสือพิมพ์ ที่ผมทำนาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณถ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบอะไรนี่แหละตอนที่ผมทำนายไปเนาะ ถ้าวันวันผิดก็ต้องขออภัยด้วยประมาณนี้ละกันแต่ผมทำนายไว้มีชื่อผมอยู่ หาดใหญ่โฟกัส ภาคใต้อะเขาเรียกอะไรผมก็จำชื่อไม่ได้นะมันเป็นหนังสือพิมพ์ขนาดเล็กไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตอนนั้นผมทำนายดวงให้กับพี่วิพี่วิชาญ ซึ่งเขามาดูดวงกับผมแล้วผมบอกว่าพี่มาดูดวงกับผมเนี่ย พี่มีเงินในกระเป๋าหรือเปล่า เพราะว่าผมหลับตาเห็น ผมก็เลยให้เงินเขาไปด้วย ถ้าจำไม่ผิดผมให้เขาไป สามพัน บาท ผมบอกว่าเอาเงินไปให้ลูกนะ เพราะว่าผมหลับตาเห็นแล้วพี่ยังมีลูกอ่อน เป็นทารกอยู่เลย เขานี่น้ำตาไหลเลย แล้วก็บอกด้วยว่าเขาทำอาชีพอะไร เพราะว่าผมเป็นคนดูดวงไม่ต้องบอกชื่อนามสกุล ไม่ต้องบอกวันเดือนปีผม แล้วเขาก็ประทับใจ เขาก็เลยไปแจ้งข่าวให้นัก ให้นักข่าวมาสัมภาษณ์ผม ตอนนั้น เช่นเดียวกันวันนี้ก็มาถึง ผมทำนายแล้วผมบอกแล้วว่ามันหนักกว่าครั้งที่แล้ว สามเท่า ห้าเท่า เจ็ดเท่า สิบเท่า แล้วแต่พื้นที่แต่ยังไงต้องหนักกว่าสามเท่า สิ่งที่ไม่เคยเกิดจะเกิด เหมือนที่ผมทำนายเชียงใหม่ ปีที่แล้ว แล้วผมบอกวันเดือนด้วย แล้วผมบอกว่าไม่ได้มารอบเดียวนะ รอบต่อไปอีกไม่กี่วันจะหนักกว่านี้ เช่นเดียวกันกับที่หาดใหญ่ เราได้ยินข่าวว่าจบแล้ว มันไม่จบ มันหนัก แล้วผมก็พูดไปก่อนหน้านี้สองวันด้วยซ้ำ แล้วพูดไปก่อนหน้านี้เป็นเดือน สองเดือน สามเดือน หกเดือน ปี แล้วบอกเดือนว่าจะเกิดขึ้น ที่ผมพูดเนี่ยคือผมแค่ต้องการมาย้ำเตือน เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยคนคุณผู้ชมอาจจะเข้ามาใหม่ ยังไม่เคยฟังผมนะครับ แล้วก็คนบางคนติดตามอยู่จะได้ระมัดระวัง เป็นการระมัดระวังนะครับ เพราะว่าการทำนายดวงมันเป็นความเชื่อล้วนๆ คุณผู้ชมอาจจะเชื่อก็ได้ บางคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ซึ่งมันเป็นการป้องกันภัย แล้วเป็นการทำให้เราอยู่กับภัยนั้นได้ ถ้าเกิดขึ้น แต่ถ้าไม่เกิดขึ้น ผมบอกวิธีการเตรียมตัว เช่นการมีน้ำขวด กี่ขวด เราต้องมีน้ำขวด คูณสองขวดในหนึ่งวัน ต่อคน ขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็คือสองขวดใหญ่ เราต้องมีผ้า ผ้าเปียก ยี่ห้ออะไรก็ได้ มีสักสองแพ็ค สามแพ็ค หรือสิบแพ็ค เราต้องมีกระดาษทิชชู่ มีถุงขยะ ผมเคยโชว์แล้วถุงขยะสีเขียว อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงในนั้นมั้ง อะไรประมาณเนี้ย เคยโชว์ด้วย เป็นระยะระยะเลยที่ผ่านมา แล้วผมก็บอกว่าให้เตรียมอะไรบ้าง แม้กระทั่งโอ๊ตบาร์ นี่คือเล่าให้ฟัง แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมีเงินสดพกติดตัว เพื่อฉุกเฉิน แล้วก็เตรียมเอกสารให้พร้อม บัตรประชาชน พาสปอร์ต ต้องมี ทั้งหมดเนี่ย ที่ผมบอกว่ามันจะหนักขึ้นเหมือนที่เชียงใหม่ วันนั้นเชียงใหม่หนักกว่าครั้งแรก ห่างกันไม่เกินเจ็ดวัน ท่วมซ้ำหนักกว่าเดิม เช่นเดียวกันตอนนี้ผมก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่อยู่หาดใหญ่หรือคนอยู่ภาคใต้ แล้วผมเน้นเรื่องของที่ภาคใต้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้ว อย่างลูกศิษย์หรือว่าลูกพ่อแกนเนี่ย นับถือผมเป็นพ่อเนี่ยอย่างลูกอะสมมุติลูกพี่กุญชรแล้วกัน ลูกพี่กุญชรเตรียมตัวพร้อมเพราะว่าได้ฝึกฝน มีน้ำมีผ้าเช็ดผ้าเปียกมีกระดาษทิชชู่มี oatmeal มีผงโอ๊ตกินกับน้ำเปล่า แล้วก็ฝึกการทานอาหารมื้อเดียว ก็โอเค แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดไงว่าคนเรามีสองทางเลือก ถ้าจะอยู่กับภัยพิบัติ ต้องอยู่ให้เป็น เพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยถ้าคนอยู่ไม่เป็นมันทำให้เป็นโรคเครียดและโรคซึมเศร้า มันเป็นทรมา มันเป็นอะไรที่แบบ มันจำฝังใจนะเรื่องเลวร้าย แต่ถ้าเราอยากจะอยู่ให้เป็นจริงๆเมื่อรู้แล้วอย่าจะอย่าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น